สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Zim Zim DIY วันนี้ทางช่องจะพาเพื่อนๆมาดูหลักการทำงานของแอมป์คลาสต่างๆกันต่อเลยนะครับ วันนี้จะเป็นคิวของแอมป์คลาส AB กันบ้าง หลังจากคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ทางช่องได้จัดทำคลิปหลักการทำงานของแอมป์คลาส A และหลักการทำงานของแอมป์คลาส B ซึ่งเราจะเอาข้อดีของทั้งสองคลาสนี้มารวมกัน ซึ่งคลาส A ก็จะทำงานได้ดีก็ต่อเมื่อมีการไบอัสกระแสจากแหล่งจ่ายใช่ไหมครับ แอมป์ของเราก็จะทำงานอยู่ตลอดเวลา และคลาส B ก็จะทำงานได้ดีเมื่อใช้ทรานซิสเตอร์เป็นคู่ และทรานซิสเตอร์ต้องเป็นคนละชนิดกันด้วยนะครับ เพื่อให้มันแยกการขยายสัญญาณของใครของมัน โดยที่เราจะเพิ่มทรานซิสเตอร์ชนิด พี เอ็น พี เข้าไป มาดูแอมป์คลาส AB ของเรากันบ้างนะครับ ซึ่งจะมีตัวต้านทานเพื่อไบอัสที่ขา B อยู่ที่ สอง จุด ซึ่งวางไว้ก่อนเข้าทรานซิสเตอร์ และก็มีคาปาซิเตอร์ตรงนี้นะครับ ใส่ไว้เพื่อให้มัน coupling สัญญาณ ให้เฉพาะสัญญาณเสียงที่เป็น เอ ซี ไหลเข้าไปได้เท่านั้น และป้องกันไม่ให้ไฟ ดี ซี ไหลเข้าไปในระบบ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะต่อคล้ายคลึงกับคลาส A มากนะครับ เนื่องจากมันมีการไบอัสที่ขา B ของทรานซิสเตอร์ชนิด เอ็น พี เอ็น ซึ่งการไบอัสของคลาส AB ก็คือมันจะนำกระแสของแหล่งจ่ายจำนวนเล็กน้อยนะครับ คอยเลี้ยงทรานซิสเตอร์ที่ขา B ซึ่งปกติแล้วก็คิดเป็นประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของแหล่งจ่ายนั่นเอง ถ้ามีสัญญาณ Input เข้าไป มันก็จะเริ่มการทำงานทันทีเหมือนคลาส A ยังไงล่ะครับ และมันก็มีทรานซิสเตอร์อีกหนึ่งตัว ต่อในลักษณะ Push Pull เหมือนคลาส B ซึ่งมันจะช่วยเติมเต็มสัญญาณในช่วงลบได้ดีขึ้น หรือพูดง่ายๆก็คือทรานซิสเตอร์ชนิด เอ็น พี เอ็น ก็ปล่อยให้มันขยายในซีกบวก ส่วนทรานซิสเตอร์ชนิด พี เอ็น พี ก็ขยายในซีกลบ ส่วนการบิดเบือนที่เกิดขึ้นของสัญญาณที่ต่อในลักษณะเหมือนกับคลาส B นี้ เพื่อนๆก็สามารถที่จะกำจัดความผิดเพี้ยนไปได้โดยนำไดโอด สอง ตัวมาต่อหน้าขา B อย่างนี้นะครับ การต่อในลักษณะนี้จะทำให้เกิดการถ่วงในวงจร หรือทำให้มันเกิดความสมดุลในช่วงการสลับเปิดปิดของทรานซิสเตอร์ได้อย่างสมบูรณ์ และนี่ทำให้เราได้ประสิทธิภาพการทำงานอย่างน้อยประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ ซึ่งคุณภาพเสียงที่ได้ก็ค่อนข้างดีแม่นยำ แต่ก็ยังดีไม่สุดเท่ากับแอมป์คลาส A นะครับ แต่สิ่งที่มันเหนือกว่าคลาส A ก็คือเรื่องของกำลังขับที่สูงกว่า และความร้อนที่ต่ำกว่า สัญญาณเสียงมาครบทุกความถี่ และทรานซิสเตอร์ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ และสุดท้ายเป็นแอมป์ที่นิยมใช้กันมากที่สุดในปัจจุบัน ราคาก็เลยไม่สูงมาก และอะไหล่ก็หาได้ทั่วไปครับ ส่วนข้อเสียก็คือแอมป์คลาส AB ก็ยังกินกระแสและมีความร้อนที่สูงอยู่ ขณะที่ใช้งานอย่างต่อเนื่องยาวนาน ในวันนี้ผมก็จะนำความรู้ดีๆของ แอมป์ Class AB มาฝากแค่นี้ก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ